สวัสดีค่ะจะเจอกับโรเซ่เหมือนเดิมเหมือนเคยในช่องโรเซ่สล็อตนะคะ แล้ววันนี้โรเซ่มากับเกมไก่แจ้คึกคะนองค่ะ ใครที่ชอบเกมไก่ชนนะคะ ต้องถูกใจเกมนี้แน่นอนเพราะว่าวันนี้โรเซ่แบบพกทุนมา เยอะอยู่นะเธอถือว่าเยอะแหละ เอ้าแล้วทำไมตรงนี้มันบังจังเลยแป๊บนึงนะโรเซ่ขอขยับหน้าจอแป๊บนึง นี่แน่นี่แน่มา 3,000 จะบอกว่า 3,000 เนี่ยน้องทำได้แบบหลายอย่างนะทุกคน 3,000 เป็นการ bet มันแน่นอนวันนี้ เดี๋ยวพา bet สะเทือนวงการเลยแม่มา ทุกคนต้องขออภัยเน็ตโรเซ่แป๊บนึงนะวันนี้ฝนตกฟ้าร้องแบบโอ้โหฝนตกฟ้าร้องแบบฟ้าคะนองรุนแรงมากแม่ เมื่อกี้ฟ้าลงไปแล้วด้วยไม่ลงที่ไหนนะแต่ไม่โดนบ้านเรา ทุกคนไม่ต้องไปกดไปได้ <laughs> นั่นแหละวันนี้ฝนตกฟ้าร้องแรงมาก ทุกคนแบบโรเซ่ขออภัยนิดนึงนะคะมันอาจจะแบบมีสัญญาณเรื่องของสัญญาณเน็ตนิดนึงเนาะปกติเน็ตก็ไม่ได้ดีอยู่แล้วค่ะสาว แล้วพอมาเจอฟ้าร้องฟ้าลงอีกโอ้โหเรียบร้อยเลย ชาวเรานะ ย้ายค่ายก็ไม่ได้ด้วย ย้ายไปก็เหมือนเดิม <laughs> อันนี้ดีสุดละในละแวกนี้มาออกสตาร์ท bet 5 บาทนะ5 บาทเนี่ย50 หมุนพอทุกคนค่ะ50 หมุนเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเราเซพาปรับ bet แน่นอนนะคะ จะบวกจะลดยังไงเราปรับ bet แน่นอน คำเตือนเหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับน้องๆหนูๆท่านใดที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ หรือว่าท่านใดเนี่ยที่ประสบปัญหาทางด้านการเงิน ไม่ควรเล่นตามโรเซ่นะดูโรเซ่เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ต้องมีหลายคนคิดถึงโรเซ่แน่เลยแบบว่า โรเซ่ไม่ได้อัพคลิปช่องนี้นาน <laughs> หนีไปอัพช่องพริกหวาน Channel นะคะ แล้วช่วงนี้ช่องพริกหวาน Channel ก็อัพไม่ได้ทุกคนค่ะโรเซ่ก็กลับมาเอาช่องโรเซ่สล็อตนะคะ <laughs> ใครคิดถึงอันไหนก็แบบสลับสับเปลี่ยนกันดูแล้วกันเนาะแต่โรเซ่ยังอยู่ตลอดนะคะ ไม่ได้หายไปไหนทุกคนเผื่อทุกคนคิดถึงอ่ะ คือไม่ได้หายไปไหนนะจ๊ะ อี5 บาทนี่มันไม่เข้าเลยหรือไง น้องก็กะจะแบบโอ้ อยู่ ก็จะหมุนยาวๆไปเลยหมุนแบบไม่แตกไปเลยว่างั้นเถอะ เสียใจนะเนี่ยแอบร้องไห้ได้ปะ กี่หมุนแล้ววะเนี่ยโอ้โห ยาวเหมือนกันนะแต่ไม่แตกเลยอ้าวมาแล้ว4 บาท ได้อยู่ได้อยู่ จะโผล่ free game หรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันนะ โอ้ ฟรีไม่แตก เจแตกซะงั้นเอาอะ เจแตกนะสาวไม่ใช่ใจแตกนะ <laughs> เอา16 หมุนที่เหลือยังไงจ๊ะ มีจะเข้ามามะ มีโอกาสเข้าหรือเปล่าหรือยังว่ายังไงดี โห ทุกคนชอบแบบว่าคลิปแบบคลิปเรียวป้าแบบตัดช็อตอะโรเซ่จะอัพลงให้ใน YouTube เผื่อทุกคนชอบนะคะหรือว่าชอบแบบไหนช็อตประมาณไหนนะคะหรือว่าแบบขี้เกียจรอช็อตแตกอะตัดช็อตแตกมาให้ดูเลยได้ปะได้นะจ๊ะจัดให้อยากได้แบบไหนคอมเมนต์มาได้เลยนะคะเดี๋ยวตัดลงให้ ทุกคนมันนิ่งจังเลยเนาะ อ๋อ ร้องไห้ได้ไหมนี่ทำไมมันเงียบเหงาอย่างนี้หรือว่าน้องอยากให้ bet 10 บาทวะ ขึ้นหลัก10หน่อยดีกว่านะทุกคนหลัก10 50หมุนเลยแม่ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกว่าเฮ้ยมันเอ้ย เราเซ่เห็นแบบๆเมื่อกี้ scatter แต่มันไม่จอดอะทุกคน ไอ้เจ้าบ้าเอ้ยแกก็ แรงเกินน่ะ แตกหน่อยก็ไม่ได้โหเอ้ย ไม่แตกนอกไม่แตกในเลยวันนี้แบบโอ้ยอีหยังว่า เศร้าใจอยู่นะถ้าจะเป็นอย่างนี้เราเปิดเทอร์โบปะทุกคนอ่ะเนี่ยเปิดให้มันจบๆไปเลย เออนี่แน่ไหลปะไหลปะโอ้ อุตส่าห์คูณ3และไม่ไหลอ้าวคูณ2ดอกนี้สวยมากคูณ 3A สวยๆคูณ4ไหลต่อที่ K นี่ไงตีนไก่มาแล้วแม่ เออ โอ้โหให้มันได้อย่างนี้ทุกช็อตมันจะเลิศมากให้มันเข้าอย่างนี้เรื่อยๆโอ้โห ไก่ขาวมานะน้องไก่เผือกของเราอ่ะน้องมาเด้อแม่294 บาท50 ตังค์294 50 ตังค์รางวัลก้อนโตๆรอบนี้ไปต่อไม่สะดุดค่ะ เฮ้ย30หมุนนี้ยังไงจ๊ะ จะจอดจะหยุดจะไปจะยังไงอ๋อ เฮ้ยเหมือนจะมาแต่ก็น้องเงียบไปเป็นงงปะสรุปจะมาหรือจะไปจ๊ะ สรุปหล่อนจะมาหรือจะไปหล่อนจะมาไหม หล่อนจะแตกหรือเปล่า คูณไปดิคูณไปดิ เออดอกเนี้ยเห็นไหม พอมันได้จังหวะพอมันเป๊ะมันปังมันก็เป็นอย่างนี้ละครับคุณผู้ชมเออเงินรางวัลก้อนโตๆนะคะ326 บาทถ้วนๆรอบนี้ เฮ้ย ความสวยนะเนาะสาวเนาะ เออเนี่ยเห็นปะมีแต่ไก่เผือกแตกนะทุกคนฝั่งขาวแตกอย่างดีเลยฝั่งม่วงไม่มาสักที โอ้โห222เด้อสาวตองสองรอบนี้ยกนี้ ยังไงจ๊ะ เอา เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยเราต้องปรับ bet ละป้า อยู่ bet 10มันไม่ได้แล้วแม่3,000ไหนรู้ดิ3,000 bet 30แกว่ามันเป๊ะปังปะลองดูไม่เสียหายนะคะแต่มันจะเสียหายตอนมันไม่แตกเนี่ยแหละทุกคน <laughs> เอ้ยโอ้โหเห็นไหมเห็นไหมการลงทุนคือความเสี่ยงนะแม่แต่ถ้าไม่เสี่ยงก็ไม่ถือว่าลงทุนปะ มันก็ต้องเสี่ยงแหละสาวจังหวะนี้เสี่ยงไหมแล้วก็ต้องเสี่ยงแหละมาคูณ3เอ้ยมีหลายต่อโอ้โหจังหวะนี้ ดีนะไม่คูณ5ต่อ651มา ไม่รู้จะบวกเท่าไหร่วะเนี่ยมาแบบเสี่ยงดวงมากแม่ มาแบบเป็นงงเป็นอองมากวันนี้ เอ้ย เฮ้ยทุกคนโรเซ่พยายามที่จะพูดเบาๆแล้วนะคะบางทีมันก็ลืมตัวเนาะต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่า บางทีโรเซ่ไป อะไรนะไปดูคลิปตัวเองแล้วฟังเสียงอะโอ๊ยสาวหล่อนจะตะโกนไปไหนอะแสบแก้วหูมากเนาะบางที <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะคะโห ดอกนี้เกือบพัน วันนี้ไม่เข้าฟรีก็คือไม่เป็นไรละช่างมันเถอะให้เป็นเรื่องของอนาคตนะ อ๋ออีก10หมุน10หมุน อาจจะไม่ได้ไปต่อนะคะจะจบที่10หมุนนี้หรือไม่ก็อาจจะไปต่อแบบ อีกแค่10หมุนแล้วพออะไรก็ว่ากันไปเนาะ อะไรเนี่ยสรุปยังไง ทุกคนลอง bet สักเพิ่มไหม bet สักเพิ่มคืออะไรวะ bet สัก40เพิ่มมาเพิ่มสัก10 บาทเนาะ มาเลย10หมุนเดี๋ยวลอง10หมุนเดี๋ยวโรเซ่พอแล้วนะ เราปิดเทอร์โบปะใจเราไม่ดีเลยอะ โอ้โหแม่นิ่งจัดเลย อ่ะขอ50สัก 2-3 หมุนแล้วกันเอา auto วะซานเอามา 2-3 หมุนนะเธอ แบบถ้าเยอะเกินไปก็ใจมันจะไม่ดี อ่ะมีความกดเลยแล้วหนึ่งอ่ะ เลยแล้วลดนะเลยแล้วโอ้โห เลยแล้วมันลดจริง เอาแล้วรู้อย่างนี้ bet 50ตั้งแต่ตอนแรกแล้วเธอ <laughs> จบนะ1,365 บาทโอเค วันนี้เราแค่ขอตัวลาไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวเอาไว้ต่อทุนในเกมถัดไปเนาะใครที่ชื่นชอบเกมนี้คลิปนี้ของเราเซ่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราเซ่กันด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะวันนี้เราเซ่ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจ้า